เพราะว่าตอนนี้เนี่ยมีการอมองว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันจะนำไปสู่เรื่องของการแต่งตั้งโยกย้ายผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติในเดือนตุลาคมประมาณสิงหากันยายนนี้ด้วยหรือเปล่าด้วยนะฮะ
อืม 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 ใช่
อืม
เห็นไหมเสาร์ที่แล้วเราบอกไว้นะ บอกให้รอดูให้ดี <chuckles> แต่คิดไม่ถึงเลยนะว่ามันจะแรงขนาดเนี้ย
<laughs> เพราะว่า เอาเป็นว่าคือเขาเรียกว่าอะไรนะตอนที่คุณเศรษฐาได้ขอร้องเขาเรียกว่าหย่าศึกรอบแรกไปเนี่ย
อืม อืม อืม
ก็ได้ไม่กี่เดือนนะแต่แต่เราก็ยังคุยกันเลยว่าปัญหาหรือความขัดแย้งในสำนักงานตำรวจแห่งชาติคือเราก็ทราบมาเพราะว่ามันก็มีการเมืองผสมอยู่ด้วยเนี่ยมันมีมายาวนานแล้วเกินกว่าที่คุณเศรษฐาจะบอกว่าเฮ้ยหยุดนะ
อืม อืม ใช่ อืม
ก็เช่นกันครั้งนี้อีกอ่ะครั้งนี้คุณเศรษฐามาบอกว่าหยุดนะเนี่ยคือหยุดคือเรื่องให้ข่าวชนกัน
อืม อืม
แต่ไอคือไม่ให้ข่าวเนี่ยแต่ความขัดแย้งนะมันยังคงอยู่อืม
แต่ผบตรไงเมื่อคืนก็ออกคำสั่งด่วนน่ะ
ใช่
ห้ามออกมาแถลงข่าว ห้ามให้ข่าวที่ส่งผลกระทบกับองค์กร
อืม
ถ้าหากว่าไม่ปฏิบัติตามเนี่ยนะ จะมีการดำเนินการทั้งทางวินัยแล้วก็อาญา เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คงจะทำให้บิ๊กโจ๊กเนี่ยไม่สามารถจะมานั่งแถลงข่าวได้ละ
ค่ะ ใช่นะฮะก็คือก็คือเหมือนเป็นการหย่าศึกวิวาทะผ่านสื่อของทั้งสองฝ่ายนะแต่ความเคลื่อนไหวในการที่จะสู้กันหรือว่าอะไรกันเนี่ยก็แน่นอน
อืม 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 รอดูแล้วกันเขาต้องมีหมัดเด็ดกันน่ะ
ใช่อืม
โอ้โหเพราะว่าตอนช่วงที่บิ๊กโจ๊กเนี่ยตั้งโต๊ะแถลงข่าวนะ คือด่าแรงมากเลยนะ
อืม
อีแอบอย่างเงี้ย
อืม
คือเอาเป็นว่าเงี้ยคนที่อยู่ในวงการน่ะ อยู่ในข่าวก็รู้แล้วหมายถึงใคร
ก็รู้ว่าหมายถึงใคร
ทำไมจะไม่รู้ขนาดเราเองเราไม่ได้ทำข่าวตำรวจอะเรายังรู้เลย
เออ แม้ว่าเจ้าตัว
ว่าบิ๊กโจ๊กจะด่าใคร
แม้เจ้าเจ้าตัวที่โดนพาดพิงจะบอกว่าเหรอไม่ใครเหรอใครเหรอ
เออ ไม่รู้ว่าใครเหรอไม่รู้ โอ้โห รู้อยู่เต็มอก
เขาน่าจะรู้กันทุกทั้งประเทศแหละแต่ว่า
อืม อืมใช่
เอ
เออ
อ คือเพราะว่าคู่ขัดแย้งเนี่ยก็เห็นกันมาอยู่แล้วนะฮะอืม
อืม แล้วก็ยังมองว่าปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยมาจากความอิจฉาริษยา
เออโหบิ๊กโจ๊กก็พูดแบบนะคือ
อื้อหือ เออ
คือบอกว่าอะไรนะให้มาทำงานแข่งกันดีกว่าอ่า
เออ อย่ามาอิจฉาริษยากันแบบนี้ อื้อหือ
คือแหมอะไรคืออันนี้แบบโจ๊กก็อาจจะเอียงพูดเข้าข้างตัวเองไปนิดนึงนะคือคือเราก็ต้องคือเราก็ต้องทำทำใจให้เป็นกลางนะว่าอ่ามองว่าหนึ่งเรื่องความความขัดแย้งก็ส่วนหนึ่งใช่ไหมความปัญหาความขัดแย้งที่มันมีมาในสำนักงานตำรวจแห่งชาติประเด็นหนึ่งการที่สองคือเรื่องของคดีเรื่องความผิดเนี่ยมันมีความจริงหรือไม่จริงหรือว่ามันเฉียดอะไรยังไงใช่ไหมอืมนี่แหละ
อืม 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 เออ อืม อืมอืม แม้แต่ว่านะ ถ้าพูดถึงนะ เรื่องของบิ๊กโจ๊กเนี่ย
อ่า
ที่หลายคนเนี่ยกล่าวเอาไว้บอกว่าเป็นแมวเก้าชีวิต
เออ
เป็นแมวเก้าชีวิตเนี่ยก็เป็นเพราะว่าจุดเริ่มต้นเลยอะของบิ๊กโจ๊กตั้งแต่สมัยที่มีปัญหากับพลตำรวจเอกจักรทิพย์อะที่เป็นผบตรในช่วงนั้นนะแล้วพลตำรวจเอกจักรทิพย์เนี่ยสั่งเด้งให้ไปเป็นผู้บัญชาการตำรวจสตม
อ่า ค่ะ
เอ่อจากผู้บัญชาการตำรวจสตมเนี่ยไม่นานหลังจากนั้นเนี่ยทางพลเอกประยุทธ์เนี่ยก็มีคำสั่งตามมาตรา สี่สิบสี่ ย้ายเข้าไปอยู่ในสำนักนายก
ใช่
เออแต่ว่าย้ายไปเนี่ยเห็นบอกว่าไม่ถึงปีเองนะถ้านับนับนิ้วดูเวลา ไม่ถึงปีเนี่ยบิ๊กโจ๊กก็ได้กลับมาที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติอีกนั่นแหละหลายคนก็เลยมองว่านี่คือแมวเก้าชีวิตและนะอย่าลืมว่าไอ้ตอนช่วงที่โดนเด้งเนี่ยไปอยู่ที่สำนักนายกเนี่ยหลายคนก็บอกว่ามันคือบทลงโทษใช่ไหม
ใช่ อืม
แต่การกลับมาของบิ๊กโจ๊กอ่ะ ได้เป็นที่ปรึกษาที่ปรึกษาสบเก้าซึ่งมันเทียบเท่ากับผู้ช่วยผบตร
อ่า
แล้วลองมานั่งคิดดูสิก่อนหน้านี้คุณเป็นผู้บัญชาการตำรวจสตมเออแล้วคุณโดนเด้งไปอยู่สำนักนายกกลับมาอยู่ในแบบตำแหน่งเทียบเท่ากับผู้ช่วยผบตรอ่ะ
จอ อ่า อ่า
โอ้โหแล้วพอจากผู้ช่วยพอแล้วจากนั้นก็เข้ามาเป็นผู้ช่วยผบตรเลยเนาะ
ใช่ซึ่งซึ่งตอนนั้นเนี่ยสมัยยุคของพลเอกประยุทธ์เนี่ยก็คือบิ๊กโจ๊กเนี่ยพอช่วงโดนย้ายโอนจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติไปอยู่ทำเนียบเนี่ย
อืม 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 อืม
ก็สู้เลยในทางการเมืองเอ้ยขออภัยในทางกฎกฎหมายเพราะว่าบิ๊กโจ๊กเนี่ยก็แบบโหข้อกฎหมายแล้วก็จะเล่นงานพลเอกประยุทธ์เลย
อืม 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 อืมเออ
คือตอนนั้นอาจจะฟ้องเลยว่าพลเอกประยุทธ์อะไรยังไงแล้วก็ต้องมีการเคลียร์คือหน้าห้องของของพลเอกประยุทธ์เนี่ยคือตอนนั้นคือเสเก๋ซึ่งเป็นเพื่อนร่วมรุ่นของของบิ๊กโจ๊กด้วยก็ต้องมีการเคลียร์กันเลยนะว่าไม่ให้มีการฟ้องร้องไม่ให้มีการอะไรจนที่สุดเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าเขามีเจรจาอะไรพลเอกประวิตรเกี่ยวข้องด้วยหรือเปล่าจนท้ายที่สุดเนี่ยเขาก็ต้องยอมที่จะส่งตัว
ใช่ใช่ อืม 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 อืม
บิ๊กโจ๊กเนี่ยกลับสำนักงานตำรวจแห่งชาติโดยต้องชดเชยตำแหน่งให้ด้วย
อืม อืม
อ่านะตอนนั้น
ก็เนี่ยแหละมันก็เหมือนกับการพาดชั้นไง
ใช่อ่า
หลายคนก็เลยมองว่าโอ้โหนี่แหละคำว่าแมวเก้าชีวิตเนี่ยมันเริ่มต้นเนี่ยณจุดเนี้ย
คือแล้วตอนนั้นเนี่ยคือจุดมันมันมีช่องโหว่ในทางกฎหมายเรื่องของกฎหมายตำรวจหรืออะไรเนี่ยมันทำให้เหมือนกับว่าบิ๊กโจ๊กเนี่ยเขาก็มีที่ปรึกษาในทางกฎหมายหลายคนแล้วก็ไปปรึกษาอาจารย์วิษณุด้วยซึ่งเหมือนไปคุยอ่ะเหมือนพยายามจะบอกว่าเฮ้ยถ้าไม่คืนความเป็นธรรมให้เขาเนี่ยเขาจะฟ้องพลเอกประยุทธ์ในฐานะที่ย้ายเข้ามา
อืม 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 อืม
เออเพราะว่าเขาบอกว่าบิ๊กโจ๊กเนี่ยเคยให้สัมภาษณ์บอกว่า มันยังไม่มีผลสรุปการสอบสวนที่ว่าระบุว่าเขาผิดแต่ย้ายมาแล้วอะไรเงี้ยคืออันนี้เราก็ไม่ค่อยเก็ตเท่าไหร่แต่ในทางกฎหมายเนี่ยเหมือนว่าบิ๊กโจ๊กเนี่ย
อืม อืม
เหมือนว่าถือไพ่เหนือกว่าพลเอกประยุทธ์จนท้ายที่สุดเนี่ยพลเอกประยุทธ์ก็
อืม อืม
คงต้องยอมในเรื่องของข้อกฎหมายด้วยแล้วก็อาจจะมีเรื่องของอ่ะยังยังยังไงก็สายพลเอกประวิตรอย่างนี้ด้วยก็อาจจะออกมาท้ายที่สุดก็ส่งบิ๊กโจ๊กกลับสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
อืม อืม นั่นแหละแล้วก็จากนั้นเนี่ยคือบิ๊กโจ๊กเนี่ยก็เข้ามาอยู่ในไลน์เลยเข้ามาอยู่ในไลน์ของการดำรงตำแหน่งผบตรเพราะว่าบิ๊กโจ๊กเนี่ยจากผู้ช่วยผบตร
ใช่ อ่า
อ่าก็ขึ้นมาเป็นรองแล้วพอขึ้นมาเป็นรองปุ๊บเนี่ยก็จะอยู่นะอย่างเมื่อตอนช่วงตั้งบิ๊กต่อเนี่ยให้เป็นผบตรเนี่ยอยู่ไลน์อันดับสองละ
ค่ะ
คืออาวุโสอันดับสองต่อจากพลตำรวจเอกรอยและมางวดนี้เนี่ยถ้าเกิดบิ๊กต่อเนี่ยเกษียณอายุเนี่ยคือจะอาวุโสอันดับหนึ่งนะ
อ่า อ่าเพราะว่าบิ๊กรอยก็เกษียณเหมือนกันเพราะย้ายโอนไปแล้วด้วย
อ่า เออย้ายโอนไปแล้วด้วยแต่ก็อย่างว่าไงเห็นไหม พลตำรวจรอยเนี่ยอยู่อันดับหนึ่งเนี่ยยังต้องไปเป็นเลขาสมชเลย
ใช่ อันนี้เขาก็เริ่มมีการพูดกันนะพี่
อืม
ในสมชก็เริ่มแบบละ
อืม
พอตำรวจมีปัญหากันชัดเจนแบบเนี้ยเขาก็มองแล้วว่าอนาคตเนี่ยมันต้องมีใครส่งมาโดยเฉพาะบิ๊กโจ๊กเนี่ย
อืม อืม
ถ้าแพ้ศึกเนี่ย
อืม
ก็อาจจะต้องข้ามไปเป็นเลขาสมชหรือเปล่า
อืม
อ่า ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยตอนนี้เลขาสมชเนี่ยในส่วนของกองทัพเนี่ยเขามีการวางเหมือนวางตัวไม่ใช่วางตัวเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
อืม อืม
คัดคนเพื่อจะเอาไปชิงแล้วคือคิดไปคิดมาสงสารคุณฉัตรชัยบางชวดเนี่ย
อืม คุณชัดชัยบางชวด เนี่ยแล้วเดี๋ยวมีคุยกันเนี่ยประเด็นเรื่องใต้ด้วย
เออ
เพราะว่าตอนนี้กำลังเป็นประเด็นแรงมาก
ใช่ใช่นาย ใช่นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรียกได้ว่าคือคือมันต้องมีคนที่โดนเด้งมาเป็นเลขาสมชกลายเป็นว่าเป็นตำแหน่งที่โดนรองรับความไม่ลงตัวในเรื่องของตำรวจหรือทหาร
อืม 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 อืม
นะอืม
คือจากไอ้ปัญหาที่มันเกิดขึ้นเนี่ยนะ เกี่ยวกับเรื่องของเว็บพนันมินนี่เนี่ย มันกำลังส่งผลแล้วว่า มาณวันนี้บิ๊กโจ๊กเนี่ยมีโอกาสเนี่ยยากแล้วล่ะ กับการที่จะได้ควบตำแหน่งผบตรเนาะ
เออคือคือมันก็ชี้แจงยากอะนะว่าเพราะว่าถ้าเส้นเงินมันไปพันกันอย่างที่ที่ทางบิ๊กเต่าเขามีการชี้แจงอ่ะมันก็แยกยากว่าอ่ะไอคนนี้อะไรยังไงคือมันอ่ะอันนี้ก็ต้องรอดู
อืม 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 คือเมื่อมีการตั้งข้อกล่าวหาปุ๊บแล้วเข้าสู่กระบวนการปุ๊บเนี่ย โอ้โห โอกาสที่บิ๊กโจ๊กเนี่ยนะ จะหลุดออกจากไลน์อ่ะ คือมันสูงอ่ะ
ใช่ แล้วแล้วถ้ายังคงเป็นคดีอยู่อ่ะการที่จะพิจารณาลงตำแหน่งสำคัญมันืก็ไม่เหมาะอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือเหมือนเอาคดีมาอันนี้ไว้ก่อนอ่ะ
อืม อ ม อืม ใช
stop ไว้ก่อนแล้วอย่างหนึ่งเราต้องไม่ลืมว่าตอนที่บิ๊กโจ๊กได้มาเป็นแมวเก้าชีวิตเนี่ยมันก็มีกระแสข่าวลือว่ามี
่ อืม
backup คนสำคัญมากอะไรอย่างเงี้ยซึ่งปัจจุบัน backup คนนั้นเนี่ยก็
อืมอืม อืม <laughs> ก็โรยลาแล้ว <laughs> เออ
เออ ประมาณนั้น ก็เลยแบบว่าเหมือนก็เลยทำให้บิ๊กโจ๊กเนี่ยขาดกองหนุนสำคัญไปเออ
เออ อืม อืมแต่ก็ไม่แน่นะ เพราะว่าบิ๊กโจ๊กเขาไปเดินเดินอยู่แถวจันทร์ส่องหล้าอยู่ เออ
เออแล้วช่วง
เพราะว่าเขาก็เป็นลูกน้องเก่านะ
ใช่ใช่แล้วช่วงหลังเราก็จะเห็นว่าบิ๊กโจ๊กกับก็พยายามไปพบคุณเศรษฐาคือคงเป็นเรื่องงานแหละแต่ไปบ่อยยิ่งยิ่งช่วงคุณเศรษฐาจะขึ้นเครื่องจาก
อืม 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 อืม
จากกองบินหกไปต่างจังหวัดเนี่ยบิ๊กโจ๊กจะไปรับไปส่งตลอดนะฮะอืม
อืม คืองานเนี้ยนะ มีคนบอกไว้เลยนะว่า ยังไงเนี่ยนะ เขาสู้กันแบบขาดใจแน่ จะไม่ยอมให้อีกด้านหนึ่งได้ผุดได้เกิดอ่ะเพราะถ้าเกิดว่าด้านหนึ่งได้ผุดได้เกิดขึ้นมาปุ๊บนะ
อ่า เออ
อีกด้านหนึ่งก็จะตาย ถูกเหยียบจมดินแน่ๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยงานนี้นะ
อ่า
คือต้องเอากันให้เด็ดขาดอ่ะ
ใช่นะฮะแล้วคุณเศรษฐาซึ่งในฐานะที่เคยหย่าศึกรอบแรกได้แล้ว
อืม อืม
<laughs> จะหย่าศึก
อืม
รอบสองเช่นไรเอออันนี้นี่
อืม แต่มันยากนะ เพราะมันเป็นเรื่องที่แบบ
เออ
โอ้โห
มัน สั่งสมมายาวนานนะพี่
ใช่ เออ อย่าลืมนะว่าตอนช่วงก่อนที่จะตั้งผบตรเนี่ย บิ๊กต่อเนี่ย มันก็มีปัญหากันมา
อ่าใช่
จำได้ไหมทั้งคดีอะไรนะ คดีอะไรเป้ลักอะไรนะ นั่นน่ะ
ไปรับผู้การอ่ะเท่าไหร่อ่า
เอออะไรนั่นน่ะ เท่าไหร่นะ ก็เรื่องหนึ่งละ
แล้วก็มีการขุดเรื่องเก่าๆสมัย
แล้วก็กำนันนกเอ่ยเออ
หลายเรื่อง
นั่นมันคือเรื่องจนกระทั่ง มาสู่ไอ้ประเด็นที่ตำรวจไซเบอร์บุกเข้าไปค้นบ้านบิ๊กโจ๊กนั่นแหละ
ใช่คือโอ้โหนี่ถ้าแบบถ้าแบบนักข่าวสายตำรวจเนี่ยรวมรวมเรื่อง
อืม อืม อืม
ทั้งหมดเนี่ยนะโอ้โหยาวบืดเลย
มันเลยอ่ะ
<laughs> ยาวบืด
เออ เนี่ย นี่ขนาดว่าเนี่ยไปอ่านนะเมื่อคืนเอาแค่
ยาว
เนี่ยคืออ่านศึกษาเรื่องเนี้ย แค่คืนเมื่อคืนเนี่ยคืนเดียวเนี่ย
อ่า
ยังสนุกเลยอ่ะ เออ จริงๆนะเรื่องประวัติบิ๊กโจ๊กเรื่องแบบบิ๊กต่ออะไรอย่างเงี้ย
ใช่
ซึ่งต่อจากนี้ไปนะ ตอนนี้คนที่จะได้ควบตำแหน่งผบตรนะ จะมีชื่อนะพลตำรวจเอกกิตรัตน์พันเพชร
อ่าบิ๊กต่ายอ่า
พลอ่าพลตำรวจเอกไกรบุญสวดทรง
อ่า
พลตำรวจเอกธนาชูวงศ์แต่ว่าคนที่มาแรงอ่ะ
อ๋อสายตรงสายตรงคุณทักษิณ
ใช่ คือพลตำรวจโทประจวบวงสุขค่ะ
<laughs> อ่า
คนนี้สิมาแรงเลย
เออสัญชาต
<laughs> อ่า
ญาณบอก
นั่นแหละนั่นแหละ
คือมันเป็นข่าวสะพัดมาโอ้โหเอาเป็นว่าทั้งในแวดวงตำรวจและทหารเนี่ยเขาบอกว่าให้จับตาคนนี้ตั้งแต่ก่อนคุณทักษิณจะกลับอีกนะพี่
อืม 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 เออ
อ่าเขาบอกว่าคนนี้เดี๋ยวคอยดูเดี๋ยวก็ต้องขึ้นพลตำรวจเอกจ่อแล้วก็
อืม
ขึ้นเป็นผบตร
เขาบอกว่าคนนี้เป็นคนแพร่ เป็นคนเหนือ แล้วก็เป็นตำรวจที่อยู่ในพื้นที่ภาคเหนือมาตลอด
อืม
เพราะฉะนั้นจะมีความสนิทสนมกับตระกูลชินวัตร
อ๋อ
แล้วก็สนิทสนมกับคนในพรรคเพื่อไทยไง
อ๋อ
เออ เนี่ยมันก็เลยเป็นที่มา
อืม
แล้ววันที่คุณทักษิณเนี่ยเดินทางกลับมาที่ประเทศไทย ก็เนี่ย
อ๋อเป็นคนอ่า
คนเนี้ยเป็นคนคอยดูแลรักษาความปลอดภัย แล้วก็พาคุณทักษิณไปส่งถึงโรงพยาบาลตำรวจเลย
ใช่เพราะว่าต้องเอาคนที่ไว้ใจจริงๆอ่าเพราะฉะนั้น
อืม อืม เพราะฉะนั้นเนี่ย คนในตระกูลชินวัตรเนี่ย โอ้โห จะให้ความแบบไว้เนื้อเชื่อใจแล้วก็รักคนนี้มาก เพราะฉะนั้นไม่พลาด
<laughs>
นี่เห็นว่านะการประชุมกตรเมื่อช่วงวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมที่ผ่านมาเนี่ย จริงๆแล้วคุณเศรษฐาจะเอาชื่อเนี้ยเข้าขึ้นไลน์อ่ะ
อ่า
เป็นรองผบตร
แทนบิ๊กรอยอ่ะ
ใช่ เพราะว่าบิ๊กรอยเนี่ยอ่ะตอนนี้ก็จะไปเป็นเลขาแล้วแต่ว่าผบตรบอกว่ายังยัง คืออยากให้ทุกอย่างมันเรียบร้อยก่อนอืม
ใช่ ใช่เพราะว่าตอนนี้บิ๊กรอยพลตำรวจเอกรอยยังไม่สามารถไปปฏิบัติหน้าที่เลขาสมชได้
อืม อืม ต้องรอโปรดเกล้าก่อน
ใช่รอคำสั่งโปรดเกล้าก่อนก็ไปมาเหลือแปดเดือนเองเนี่ยแปดเก้าเดือนเองเนี่ย
อืม อืม เออ <laughs> ซึ่งสำหรับตัวของพลตำรวจโทประจวบวงสุขคนนี้ท่านก็เป็นผู้ช่วย เอ้ย เออ เป็นผู้ช่วยผบตรอันดับหนึ่งอยู่แล้ว อาวุโสอันดับหนึ่ง
ค่ะ
เพราะนั้นโอกาสที่จะขึ้นมามันไม่ยากอ่ะ
อ่า
อืม
ใช่อ่าเพราะฉะนั้น
ก็เนี่ย คนนี้แหละ เตรียมพาร์ทชั้นเลย
ใช่เพราะฉะนั้นคือถ้าถ้าถ้าดูตามลายแล้วเนี่ยเขาก็ขึ้นได้อย่างถูกต้องแหละเนอะแต่พอดีว่าถูก
อืม อ่า
จับตามอง
fast track fast track เขาบอกเลย
แต่พอดีว่าถูกจับตามองว่าเอ๊ะเป็นสายตรงทางชินวัตรหรือเปล่าอ่าอันนี้ก็ต้องรอดู
<laughs> อืม อืม อยากเห็นหน้ามากเลย
พี่ก็ดูในรูปไงแล้วก็ไม่เคยเจอตัวจริงแต่ดูในรูปแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยคือถ้าถ้าสมมติว่าจะเอามาโยงกับเรื่องบิ๊กโจ๊กเนี่ยจริงๆมันแยก part กันได้เพราะว่าบิ๊กโจ๊กอ่ะอายุราชการยังเหลืออีกหลายปีเพราะฉะนั้นแม้ท่านพลตำรวจโทประจวบวงสุขเนี่ยในที่สุดขึ้นเป็นผบตรเนี่ย
อืม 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 แต่เห็นว่านี่คนนี้ก็อยู่ราชการก็เหลืออีกหลายปีเหมือนกันนะอายุอ่ะเออ
ใช่คือใช่แต่ว่าบิ๊กโจ๊กอ่ะก็ยังต่อยังรอได้อ่า
เออเออ
คือแต่ว่า
แต่ทีนี้ก็ไม่รู้ไงว่าอนาคตบิ๊กโจ๊กจะเป็นยังไง
ใช่ แต่ว่าถ้าเขาถือคือถ้าถ้าสมมุติว่าท่านประจวบเนี่ยขึ้นมาจริงๆเนี่ยเชื่อได้ว่าเขาก็ต้องวางคนละอ่าซึ่งในนั้นอาจจะไม่มีบิ๊กโจ๊กเพราะฉะนั้นก็อาจจะอาศัยช่วงนี้ก็เคลียร์อะไรเลยหรือเปล่าอ่านี่เป็นการตั้งข้อสังเกต
อืม อืมอืม อืม อืม ก็ถึงบอกไงว่าการห้ำหั่นกันงวดเนี้ย คือเขาต้องเอาให้แบบ จมดินกันอะไปข้างหนึ่งอะ
ใช่ นะคะ
เพราะไม่งั้นเนี่ยอนาคตของบรรดาลูกน้องอะ <laughs> ที่อยู่ในเครือข่ายเนี่ยจะเจอปัญหาแน่ๆอืม
<laughs> ใช่ เพราะฉะนั้นเนี่ยโอ้โหบิ๊กโจ๊กนะจะถึงถึงคราวจะต้องไปเดินสายทำบุญเหมือนสมัยก่อนจำได้ไหมโอ้โหช่วงนั้นนี่แบบโอ้โหทำบุญทำพิธีอะไรเต็มไปหมดเลยอ่ะ
เออเออ บิ๊กโจ๊กเหลืออีกกี่ปีเนี่ย หกเจ็ดปีได้ไหมหกเจ็ดมอนั่นอ่ะอืมคิดดูแล้วกัน
เจ็ดเอออีกหกปีอ่าโอ้โห
ชีวิตราชการ
ที่ไม่แล้วประโยคที่บิ๊กโจ๊กบอกว่าอะไรนะไอการเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องอ่ะไอรุ่นรุ่นเตรียมทหารรุ่นตำรวจเนี่ย
อืม อืม อืมอืม
มันมันไม่ทันกันหรอกแต่ไอยศยศตำแหน่งเนี่ยเป็นเรื่องของบุญวาสนา
อืม อืม เออ
จริงๆน่าจะพูดสักนิดนะว่าเป็นเรื่องของความรู้ความสามารถอะไรเงี้ยนะ <laughs> เป็นเรื่องของบุญวาสนาอย่างเดียวเลย
เออ
เออ
แต่มันก็เป็นเรื่องของบุญวาสนาจริงๆนะ
ผสมด้วยไง
มันผสมอยู่ด้วย
บุญวาสนานี่หมายถึง connection ด้วยนะหมายถึงว่าการเขาเรียกว่าเรื่องเลือกข้างถูกในช่วงนั้น
อืม อืม อืม
แต่ว่าประโยคของบิ๊กเต่าก็น่าสนใจนะ
นี่นี่ที่
อ่าว่า
ที่ผบตรพูดเอาไว้อะ
เออ
ที่พูดเอาไว้ไงเดี๋ยวอะไรนะมีอยู่คำคำหนึ่งเนี่ย ใครเจ๋งก็เก็บเอาไว้
อ๋อนักเลงอะเหรอ
เออนักเลงเขาไม่ออกมาตอบโต้กันแบบนี้หรอก
เออ
เออนี่คือด่าทำนองว่ามึงไม่เจ๋งอะมึงไม่เจ๋ง
เออมาพูดแบบนี้คือเขาเขาเล่นกันใต้ดินประมาณนั้นเออประมาณนั้นหรือเปล่าเออ
อ่า <laughs>
นะแล้วก็แต่ประโยคนึงของท่านบิ๊กเต่าอ่ะที่เป็นที่ออกมาแถลงอ่ะเขาบอกว่า
อืม อืมอืมอืม
ลงเรือลำผิดแล้ว <laughs> ลูกน้องอะเออเรือลำนี้กำลังจะจมเรือลำนี้กำลังจะจมโอ้โหคำพูดนี้แสดงว่า
เอออ๋อเอออ๋อเออเออ อืม อืม
แสดงว่าเป้าหมายเนี่ยทุกคนรู้แล้วว่าต้องต้องคว่ำให้ได้เออ
อืม อืมก็บอกแล้วไงว่างานเนี้ยคือยังไงเนี่ยต้องเอากันแบบ
อ่า
คือสุดๆไปข้างหนึ่งอ่ะจะไม่ยอมให้อีกข้างหนึ่งได้ผุดได้เกิดอ่ะ
ใช่ในขณะที่บิ๊กโจ๊กเนี่ยก็ต้องพยายามที่จะทำให้เรื่องนี้ถูกมองว่ามันเป็นความขัดแย้ง
อืม อืม
คือจริงๆนะถ้าเรามองอย่างเป็นกลางเนี่ยเราต้องแยกสองส่วนผสมกับไอ้แยกสองส่วนก็คือเรื่องหนึ่งเรื่องความขัดแย้งกับอีกเรื่องหนึ่งเรื่องคดี
อืม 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 อืม
อ่าถ้าคดีถ้ามันอ่ามันผิดจริงหรือว่าถ้ามันเกี่ยวข้องจริงเนี่ยบิ๊กโจ๊กก็ต้องชี้แจงว่าเส้นเงินเกี่ยวข้องอะไรหรือไม่แต่ถ้าแบบเนี้ยคนจะไปมองว่าอ้าวอ๋อนี่โดนใส่ร้ายหรือไงอ่าอันเนี้ยคนคือบิ๊กโจ๊กอาจจะต้องการให้สังคมมองแบบนั้นแต่จริงๆแล้วก็คือต้องแบ่งออกเป็นสองเรื่องเรื่องความขัดแย้งเนี่ยมันมีจริงมายาวนานแต่เรื่องคดีเนี่ยต้องเป็นเรื่องของข้อเท็จจริงนะฮะ
อืม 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 แต่ว่านะอัยการน่ะจำได้ไหมที่มันมีข่าวออกมาว่ามีอัยการสอง
อัยการหรือหมอ
ไม่อัยการสองคนน่ะที่โดนขู่ไงที่ตามมีตำรวจอะไปตามถ่ายภาพอะ
อ่า อ๋อ อ๋ออ๋อ
จนกระทั่งทางอัยการสูงสุดต้องทำหนังสือถึงผบตร
อ่า
ขอความคุ้มครองอะก็เลยมานั่งคิดว่าเอาความคุ้มครองจากตำรวจเนี่ยนะ <laughs> เขาทะเลาะกันแบบโอ้โห
<laughs> เออ
คือทำให้เห็นภาพเลยว่าเออมันน่ากลัวจริงๆนะนี่ขนาดแบบโอ้โหตำรวจด้วยกันเองอ่ะเขายังห้ำหั่นกันขนาดนี้เลยแล้วนี่จะไหวเหรอเอาตำรวจไปคุ้มครองเนี่ย
อ่า เออนะคะโอ้โห
อืม ก็คดีมาจากนี่แหละคดีพนันมินนี่นี่แหละ
เออ
ก็เลยทำให้อัยการโดนไงอืม
อ๋อใช่ใช่ อ่ะเพราะฉะนั้นรอดูเลยว่าคุณเศรษฐานะจะ
อืม อืม
แก้ไขปัญหาเรื่องนี้อย่างไรหนึ่งโอเคอาจจะอาจจะบอกว่าขอให้ยุติการให้สัมภาษณ์การแถลงที่มันปะทะกันจนบิ๊กต่อผบตำรวจเนี่ยก็ออกคำสั่งมาแล้วอันนี้มันก็แค่การสยบศึกในในทางในทางผ่านสื่อ
อืม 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 อืมเหมือนซุกเอาไว้ใต้พรมอ่ะ
ใช่
เออ
คือแต่ถามว่าอ่ะเราเป็นนักข่าวเราก็รู้อ่ะแม้เขาไม่แถลง
อืม อืม
แต่แหล่งข่าวใช่ไหมก็อาจจะไม่ต้องโค้ดอ่ะไม่ต้องโค้ดชื่อแต่ว่าสื่อก็จะมาเล่นเป็นรายงานข่าวว่าฝั่งนี้ว่าอย่างนี้ฝั่งนี้
อืม อืม เออ
คือแต่ในหน้าสื่อเนี่ยมันยังคงมีความเคลื่อนไหวอยู่แล้วแน่นอนความเคลื่อนไหวในเรื่องของการสู้กันเนี่ยมันยังคงอยู่จริง
อืม อืม เอาแค่เห็นไหมพอหลังจากการแถลงข่าวของบิ๊กโจ๊กในวันนั้นน่ะก็มีการให้ลูกน้องซึ่งอ่ะ
อ๋อที่ไปฟ้องหนึ่งห้าเจ็ด
เออไปฟ้องผบตรอ่ะ
อ่า
เขาเล่นกันแรงขนาดเนี้ยอืม
ใช่แต่ว่าพลตำรวจเอกต่อศักดิ์อ่ะก็พยายามจะแยกว่าเฮ้ยที่เขาฟ้องผมเนี่ย
อืม ไม่เกี่ยวกัน
เออไม่เกี่ยวกับเรื่องนี้แต่เป็นเรื่องที่เขาโดนย้ายแล้วเหมือนอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะคือคือคือติงสื่อว่าอย่าเอาทั้งหมดเนี่ยมาพันกันแต่มันเกิดในห้วงนี้อ่ะมันืมันคิดเป็นอย่างอื่นไม่ได้ใช่ไหมอืม
อืม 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 อ ม อืม
นี่ตกลงเราเป็นนักข่าวสายตำรวจไปแล้วใช่ไหม
ไม่แต่ว่าเรื่องนี้มันอยู่ในกระแสไงแล้วก็ข่าวแรงแล้วก็ฮอตมากเอาตอนเนี้ย
<laughs> อ่ะ
เชื่อมาว่าคนก็สนใจ
ใช่
เออ
อ่า
ว่าเรื่องมันจะจบกันยังไงแล้วมันก็เห็นถึงภาพยิ่งจะมีความชัดเจนมากขึ้นไปอีกจำได้ไหมว่าช่วงที่ผบตรอ่ะบิ๊กต่อเนี่ยได้เป็นผบตรปุ๊บเนี่ยก็จะมีคำสั่งอ่ะ มีคำสั่งออกมาแบ่งหน้าที่รองผบตรอ่ะบิ๊กโจ๊กอ่ะตอนแรกอยู่ในสายสืบสวนสอบสวนใช่ไหมซึ่งถือว่ามันก็เหมือนกับกองทัพก็เปรียบเทียบกับสายคุมกำลัง
อ๋อ อ่า ใช่ใช่
เออแต่ว่าอยู่ดีบิ๊กโจ๊กอ่ะโดนเด้งไปคุมความมั่นคงซึ่งหลายคนมองภาพแบบความมั่นคงมันคงนะมั่นคงกับจราจรถามว่ามีบทบาทอะไรไหมไม่เลยนะ
อ่า <laughs> ใช่แล้วก็ใช่แล้วบิ๊กโจ๊กก็
เออ
<coughs> ออกตัวว่ามั่นคงเนี่ยมันไม่คุมเรื่องไซเบอร์เออไม่ให้
อืม อืม เออ
บิ๊กโจ๊กก็เลยเอาจุดนี้มาเห็นไหมเขาไม่ให้คุมเรื่องไซเบอร์ถ้าผมคุมอ่ะผมปราบเว็บพนันนี่โอ้โหบิ๊กโจ๊กก็เอาจุดนี้มาแบบ
เออ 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 แล้วก็จากนั้นเนี่ยผบตรก็มีคำสั่ง ที่บอกว่าห้ามรองผบตรแล้วก็ผู้ช่วยผบตรเรียกประชุมซึ่งก่อนหน้านั้นพอดีทางบิ๊กโจ๊กเนี่ยเรียกประชุมงานจราจรเนี่ยในสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยโอ้โหเนี่ยคือมันเห็นภาพเนี่ยความขัดแย้ง
อ๋อ ว่า เออ ใช่
ที่มีกันมาแบบยาวนานอ่ะ
คือเนอะบางเรื่องอ่ะไม่ต้องปฏิเสธหรอกรับรับกันไปคือเขาเรียกว่ายอมรับกันไปเลย
อืม อืม
<laughs> ว่า
เออ
คือยอมรับกันไปเลยว่าเออมันมีจริงแต่
อืม
พยายามที่จะทำให้มันถูกต้องในเรื่องของข้อข้อเท็จจริงอะไรอย่างนี้ก็ว่าไป
อืม อืม
<laughs> คือเนี่ยมีคนเอาไปเปรียบเทียบนะพี่เด้งบอกว่าโอ้โหตำรวจเนี่ย
อืม อืม
ทะเลาะกันเลยสู้ทหารก็ไม่ได้เขาไม่มีทะเลาะกันโอ้โห
อืม
<laughs>
<laughs> เนี่ย
ยังไม่ถึงฤดูกาลใกล้เดี๋ยวใกล้นี่ใกล้ๆเอาไว้ปลายปีนะยังจะมีอยู่
คือก่อนหน้าก่อนหน้านี้ไงยังแบบดูยังอยู่ในนะ
คือแต่ทหาร
ระเบียบวินัยแต่ว่าพอมาหลังๆเนี่ยอืม
ใช่ แต่แต่คือทหารเนี่ยยังมีข้อดีตรงที่ว่าพอมีโปรดเกล้ามาแล้วก็จบแต่จบก็คือคือฤดูกาลมันคือประมาณว่าปีหนึ่งสู้กันทีอ่ะใกล้ๆแต่ว่าในความเคลื่อนไหวที่แบบเล่นกันหักล้างกันอะไรเนี่ยมันมีตลอดแต่เพียงแต่มันไม่เป็นข่าวแต่เพียงแต่นักข่าวเราต้องรู้ว่าเออความสัมพันธ์ของกลุ่มนี้อันนี้ชิงอันนี้อันนี้สายอันนี้เล่นกันยังไงเนี่ยนักข่าวรู้หมดแต่เพียงแต่
อืม อืมอืม อืม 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 อืม
มันยังไม่ถึงเวลาในการเสนอข่าวแค่นั้นเองนะคือแต่ทหารเนี่ยความขัดแย้งก็มีแต่อาจจะระดับการแสดงออกเนี่ยน้อยกว่าตำรวจอ่าเพราะฉะนั้นตัดกลับมาที่ตำรวจ <laughs> เออ
อืม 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 <chuckles> รอดูแล้วกันประเด็นเรื่องของตำรวจอะอะ